นะคะวันอาทิตย์นี้ค่ะก็มีอีกช่วงหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะเป็นซีรีส์จากญี่ปุ่นเนี่ยนะคะแนวแฟนตาซีฮีโร่ผู้พิทักษ์โลกค่ะเรื่อง Miracle Junes นะคะซึ่งพระเอกหนุ่มของเราเจมส์ จิรายุร่วมแสดงด้วยในบทมาโอราชาปีศาจหัวหน้าเหล่าร้ายนึกภาพไม่ออกจริงนะ <laughs> แล้วก็มีเด็กสาว3คนมาเป็นผู้พิทักษ์โลกนะคะไม่ให้อาณาจักรแห่งดนตรีถูกครอบงำจากปีศาจร้ายก็จะออกอากาศตอนแรกให้ชมกันในวันอาทิตย์นี้ละค่ะเริ่มนะคะ 10 โมงถึง 10 โมงครึ่งทางช่อง 28 เจมส์จิก็ฝากแฟนๆด้วยนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ
รับบทเป็นมาโอครับซึ่งเป็นตัวร้ายที่มาจากนอกโลกแล้วก็กำลังจะมาทำให้โลกเนี่ยครับแบบไม่ค่อยสงบสุขมีแต่แบบ ความเศร้าอะไรอย่างเงี้ยครับจากนั้นครับก็ได้ on air Miracle Junes ไปแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวที่เมืองไทยก็จะได้เห็นกันด้วยนะครับผมเริ่มตั้งแต่วันที่ 14 ครับจะได้ดูกันแล้วครับผม ก็ตั้งแต่เวลา 10 โมงนะครับทางช่อง 28 ของเราครับ
ค่ะซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องนี้นะคะก็ได้ชมวันอาทิตย์แน่ๆแต่ว่าสำหรับแฟนคลับนะคะที่จะไปร่วมงาน meeting เจมส์ จิรายุ 2017 Asian Tour ที่เวียงจันทร์สปป.ลาวนะคะเดิมทีก็มีกำหนดการแสดงในวันที่ 21 พฤษภาคมนะคะแต่ว่าเมื่อวานนี้ค่ะบริษัทมีตาทาเลนต์ที่ดูแลเจมส์อยู่เนี่ยนะคะก็ บอกทางโต๊ะข่าวบันเทิงนะคะบอกว่าช่วยประชาสัมพันธ์หน่อยค่ะเพราะว่าเลื่อนวันการแสดงไปเป็นวันที่
ค่ะ
23 กรกฎาคมนะคะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อที่จะให้แฟนคลับที่จะไปร่วมงานนี้ของเมืองไทยเนี่ยไป
ค่ะ
ร่วมงานที่สปป.ลาวเนี่ย
อืม
ได้เลื่อนวันค่ะเพราะบางที
ค่ะ ได้เตรียมตัวทาน
เตรียมตัวแล้วไป booking ไปเรียบร้อยแล้วนะฝน
โอ้
ค่ะนะคะ
ค่ะ
เลื่อนจากวันที่ 21 เป็น 23 กรกฎาคมนะคะ
ค่ะก็แจ้งข่าวให้ได้ทราบกัน